เอามานี่ อืมเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ด
อืม
เนื้อเป็ด ทำการซอยเอาเนื้อมันแยกไปต้มนะครับ อันนี้ก็จะห้อยเนื้อลงไปต้มมัน อันนี้ปีกอันนี้ตูดอันนี้หัวเอามาย่างทาบี ย่างทาเกลือพี่น้อง อันนี้ต้มครับอันนี้ต้ม หนังเครื่องใน แล้วก็กระดูกครับทำเป็นน้ำซุป นี่ครับ ต้มเครื่องใน ต้มตับต้มเลือดจะเอาไปซอยนะครับ พ่อครัวหน่อง อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อมันนะครับเนื้อมันที่เราเอาออกจากมาเอาเนื้อลงไปต้มเลยครับ ลงไปต้มเลย เนกเนกลงไปเนกเนกลงไป
ถามเพีย
ต้มลงไปเลยครับสูตรนี้เลย แล้วนี่หนังมันก็จะสุกแล้วจะเอาไปซอยนะครับ เครื่องในกับเลือดครับอันนี้จะเป็นไตจะเป็นตับจะไปซอยครับ
ย้ายไปยาดองแต่ก่อน
ต้มเป็ดสูตรบ้านเฮาครับพี่น้องสูตรโบราณบ้านนอกครับ เอาเนื้อเอาหนังเอาเครื่องในลงไปต้มกับกระดูกเลยครับขึ้นมาซอยครับ ตับแล้วก็มาซอยนะครับตับไต ต้มสุกแล้วพี่น้องมาซอยไปนี่ นี่จะเป็นกึ๋นไต นี่ก็จะเป็นเลือด นี่ก็จะเป็นหนัง อันนี้ก็เลือด เลือดเป็ดต้มสุก
มันคักขนาดว่า
อันนี้หนังมันครับหนังเป็ดแล้วก็มาซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นต้มสุกแล้วมาซอยสูตรโบราณมันเท่าพี่น้อง สูตรคิดง่ายๆครับ
ซอยตอน
มันเป็นสูตรหนังกรอบมันนี่เอาสูตรแบบโบราณโบราณครับ
ซอยตอนน้อยๆ
เห็นไหมอันนี้ก็ซอยเตรียมไปแล้วครับเหลือแต่เนื้อป่ะเนี่ยเอาเนื้อมาซอยผสมร่วมกันครับ ปรุงรสชาติแซ่บเลยบัดนี้ สูตรนี้ทำง่ายได้กินไว สูตรเกี๊ยวหนังกรอบทำยากได้กินช้า แซ่บเหมือนกันทั้งสองสูตร อันนี้เนื้อเป็ดแล้วครับต้มสุกแล้วครับจะทำการซอยเหมือนกัน นี่ครับเนื้อเป็ด เนื้อเป็ดเราก็มาซอยนะครับ เบิ่งพอคั่ว
ว่าไม่กินอ่ะผมเห็นงานอยู่ ร้านปั๊ม ตรงข้าม
ส่วนนี้เราก็มาย่างครับ ย่างตูดย่างปากเป็ดย่างปีกเป็ดขาเป็ดทาเกลือ ทาบีพี่น้องนี่แหละสูตรบ้านนอก โอ้ย เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งเครื่องในผสมรวมกัน ต่อไปก็จะทำการปรุงรสชาติมัน อันนี้ก็จะเป็นปากเป็ดที่เราจี้ไว้นะครับเด้อมาลองแซ่บครับ จัดการปรุงรสชาติ อืมเผ็ดๆจังหน่อยสิ ลาบเป็ดสูตรโบราณ ข้าวคั่วตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆ ตามด้วยไม่ใช่ชู่ครับตามชอบได้ไม่ใช่ชู่ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่เกลือแทนอะไรได้ผมมีน้ำปลาใส่เกลือ ตามด้วยผักนาวครับพี่น้อง สองเปียง นี่
บ่บ่ทันเข้า
เอาทำนี้ก่อนมันปะเอาคนก่อนมาเนี่ย อ่าคนคนมันเข้ากันจักหน่อย ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง จะได้ฉ่ำๆสักหน่อย
กับพี
เอากัน
เอาแล้วเอาเลย เลยเขาตัก
เพิ่มความเผ็ดอีกครับมันบ่เผ็ดทุกหันเพิ่มเข้าอีกเลยเออนี่ครับจัดเลยบัดนี้
อื้อหือ
ของแท้บัดนี้ นี่
คั่วของแท้
ต้องปรุงใหม่เบิดเลย
อืม
เนื้อมันหลายอยู่
มันเป็นหยัง
แต่ละเกลือมันหันน่ะ
เอามานี่
เอาเลยนะบัดนี้
เอาโรยหน้าด้วยต้นหอมครับ อืมเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ด
อืม
ส่วนนี้ก็คือต้มนะครับ ต้มแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนี่ครับ อันนี้ลาบเป็ด ลาบเป็ด มาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาเดี๋ยวมากินกัน
อื้อหือ
ตบตูดด้วยพริกครับ เรียบร้อยครับ มามาแสบกันบัด
มากินปลาห้วยไปนี่เลย
เฮ้ยสดเท่านั้นครับ
ตักตัวไหน
เสียบ มาผลเสียบเสียบดอนเมืองได้นี่ <laughs>
ผมสามประกอบ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับมาครับมาทานลาบเป็ดต้มเป็ดแซ่บๆด้วยกันครับผม ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย